หาบทสรุปกันว่าแสงอาทิตย์กับอาลีใครจะเป็นฝ่ายชนะ อาลีมีสเต็ปกระโดดกระโดดคล้ายๆคาราเต้หรือคิกบ็อกซิ่งเคลื่อนที่ด้วยปลายเท้าเวลาเข้าเร็วมากมีการใช้ท่า double round kick เตะปึ้งขึ้นหัวปั้งความสูงไม่มากไม่ใช่เป็นพวกช่วงยาวเข้าออกเร็วปล่อยหมัด 1-2 ปึ้งปึ้งดูคล้ายคาราเต้โดอยู่เหมือนกันนะเข้าแย็บใส่ลำตัวแบบ boxing มีลูกพลิกฮุกบางครั้งใช้ลูกกังหันด้วยนะระวังดีๆไม่ค่อยปล่อยหมัด cross แต่ว่าก็จะเป็นหมัดคล้ายออกแบบเขวี้ยงควายซะมากกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่มีจุดอ่อนนะ เปิดหน้าบ่อยอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนนี้ เสี่ยงอยู่นะ ไอจังหวะที่ไม่น่าโดนก็มีโดนนะแล้วเวลาเขาพลาดเนี่ยเขามักจะพลาดโดนหมัดซะด้วย
อันนี้เป็นอาหารผม คือสำหรับคนแบบชอบบำรุงผมอะไรเงี้ย โอ้โห เฮ้ยกลิ่นดีหอมว่ะใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วในตะกร้าลองกดดู
สิ่งสำคัญคือแสงอาทิตย์มันมวยหมัด ยุ่งเลยทีนี้แสงอาทิตย์เตะขาได้ดี ไม่ว่าจะเตะจริงหรือเตะหลอกก็ตามเดินบุกเดินบทขยี้ด้วยหมัดการใช้บ็อกซี่กล้าแลกหมัดอยู่แล้วเพราะว่าเขาผ่านการลงนวมมาเยอะมาก ทั้งในไทยแล้วก็ในอเมริการวมถึงในไฟอย่างเป็นทางการอีกวิธีฝึกของแสงอาทิตย์เราเห็นแล้วว่าใช้ weight training เยอะมากแล้วก็เป็น weight training สมัยใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าความแข็งแรงความแข็งแกร่งเนี่ยแสงอาทิตย์แข็งแรงกว่านะส่วนอาลีแข็งแรงขนาดไหนผมใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้เวลาเขาโดนจังๆเวลาเขาโดนคนหมัดหนักๆหรือว่าเวลาเขาไปเจอคนที่บดขยี้เข้าใส่แบบ เกาะติดอ่ะเขาจะทำยังไงแล้วเขาเอาอยู่หรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามอ่ะ การจะน็อกเอาท์แสงอาทิตย์ไม่ใช่เรื่องง่ายได้นับหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าจะน็อกเนี่ยยากแต่แสงอาทิตย์จะได้นับอาลีหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะผมไปเจอไฟที่เขาเจอกับญี่ปุ่นนะแต่ทีนี้ ก็ไม่เคยเห็นเขาไปเจอคนที่แข็งแรงมากๆเดินบทเข้าใส่อะไรเงี้ยผมไม่เคยเห็น มีเครื่องหมายคำถามหลายอย่างเกี่ยวกับอาลีเพราะไม่ได้มีไฟย้อนหลังให้ดูอะไรเยอะแยะ อันนี้ที่เอามาวิเคราะห์ก็จะเป็นไฟล่าสุดที่เห็นเขาต่อยในวันนะผมคิดว่าผู้ชนะของคู่นี้ จะเป็นอาลีแต่ถึงแม้จะวิเคราะห์ไว้แบบนี้แต่ก็เชียร์แสงอาทิตย์สุดใจ นั่งหน้าทีวีให้กำลังใจกันตรงนั้นอย่างแน่นอนแต่การวิเคราะห์ก็ลำเอียงไม่ได้ จำเป็นต้องเทียบทักษะชนกับทักษะร่างกายชนกับร่างกายดูภาพมวลรวมแล้ว น่าจะเป็นยังไงก็ต้องพูดออกไปตรงๆให้กำลังใจกันแน่นอนสำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้าไปดู ส่วนใครยังไม่สมัครที่หน้าโปรไฟล์